เราก็มาให้ดูสายพันธุ์กะเพราป่าแท้ๆนะครับ อันนี้เราไปขุดมาจากป่านะครับ แล้วเราก็มานำขยาย ใส่กระถางไว้ ใบเขาจะเล็กแบบนี้นะครับ นี่ฮะใบเขาก็จะเล็กๆแบบนี้ เนี่ยครับเขาก็จะใบเขาจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะครับ นะฮะ มีความเผ็ดร้อนมากนะครับ แล้วก็ เห็นไหมฮะว่า ยอดเขาจะมีสีออกเขียวๆแดงๆม่วงๆเนี่ยนะครับ ใบสีเขียวนะฮะ ตัวนี้ถือได้ว่า เป็นกะเพราที่เด็ดมากนะครับ เผ็ดร้อนมาก นะใครสนใจก็ติดต่อมาได้ เราไปขุดมาจากป่าเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หายากจริงนะครับเนี่ย มันจะขึ้นแทรก อยู่ตามหญ้าเนี่ย หายากมากครับ แล้วก็ ผมกลัวโดนต่อต่อยมากเลย โอเคนะครับ จะพยายามหาให้ นี่ฮะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ แล้วดูความรกฮะ ดูความรกของเขาครับ โอ้โหแบบผมฝ่ามาเลยนะฮะเนี่ย รกมากครับ นี่กะเพราอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะ